ที่ทุกท่านจะรับพรจากพระคุณเจ้า ทางคณะเจ้าภาพได้มีจิตศรัทธาได้น้อมถวายเทียนนะครับให้แก่วัดของตลาดนะครับจำนวนหนึ่งหมื่นคู่นะครับ ก็ผมขอเชิญทุกท่านตั้งใจถวายเทียนประจำพรรษาได้พร้อมกันนะครับขอเชิญตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคพันเต สังโฆ ปฏิชานาตุ มะยังเอตัง ปฏิปะยุคัง สะปริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อะยังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปะทีปะยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอพระสงฆ์จงรับทราบ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวาย คู่เทียนพรรษา แก่พระสงฆ์ ไว้ในพระโบสถ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษา ขออานิสงส์ จากการถวาย คู่เทียนพรรษา แก่พระสงฆ์ ไว้ในพระโบสถ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผลนำมา ซึ่งประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดาและมารดาเป็นต้น ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ เอาเข้าถวาย ถวายเทียนแล้วถวายปัจจัยด้วย